สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลย์วันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะสีม่วงสีม่วงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะมาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ คราวที่แล้วให้1กับ2นะมันมา8 2นะเข้าอยู่เนาะ กับ7 5ที่7 8นี่นะ ครับโอเครอบที่แล้วผ่านนะ สำหรับมาเลจะมีให้ชมเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันพุธนะครับเสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับมาชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์และก็พุธนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาชมกันเลยนะวันนี้วันที่ 24 พฤษภาคม 2568 นะมาเลวันเสาร์นะครับเด่นนะครับ 2 กับ อยู่ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 เด่นนะเน้นที่ 3 นะ 2 3 วินกับ 5 6 7 8 9ครับ 5 3 6 3 7 3 8 3 9 3นะครับ 5 3 6 3 7 3 8 3 9 3นะครับ 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2ครับ เน้นที่3นะ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้เน้นที่7 8 9เนาะ แค่ตรงนี้นะครับ จดเอาเลยครับ เดี๋ยวแคปหน้าจอก่อนแป๊บนึง โอ้ยเป็นบาทนะ เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเก็บไว้นะ ครับ53 63 73 83 93เด่นนะ72 82 92เด่นนะครับ เราเน้นตรงนี้นะครับเน้นตรงท้ายๆเนี่ยนะเด่นนะ ตามนี้นะครับเด่นนะ เก็บเอาเลยครับ ตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ